อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ
ทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี น้ำตาซึมกลางไลฟ์สด วินาทีอุ๋งอิ๋งเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังบอสโจบนเวทีงานเลี้ยง ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซ่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาสู่พี่เอามาสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ซึ่งต้องว่าสร้างความสุขสร้างรอยยิ้ม หลายคนบอกว่าถึงกับน้ำตาซึม เมื่ออีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้ทางพ่อโจ บนเวทีงานเลี้ยง ภาพบรรยากาศจะเป็นจั่งใด อยากให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้นำกันก่อน เดี๋ยวจั่งกลับมาคุยกันต่อครับ
กะสำหรับหนูเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณพ่อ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 มาสิ <laughs> ขอบคุณพี่พี่ <laughs> มันชินในการร้องเพลง
พ่อกับพ่อแล้วละ
<laughs> ขอบคุณพี่พี่ในวงนะคะเด้อที่ค่ะกะขอบคุณพี่พี่ในวงเด้อค่ะเด้อที่เอ็นดูหนูเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีนำเด้อค่ะที่ส่งเพลงให้เพิ่นยามใดก็แก้ให้ยามนั้นล่ะไปบังคับเพิ่นเอา <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่อยู่สู่นำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณคุณครูทุกคนด้วยนะคะ ที่เฮ็ดโชว์ให้หลานเนาะค่ะเนาะฤดูกาลนี้ล่ะก็มาอยู่นำได้สองปีแล้วเกือบสามปีกะก็ขอขอบคุณพ่อเด้อค่ะที่หับหลาเข้ามาในวงเนาะค่ะแล้วก็จนครับ จนหลาได้บ้านได้รถทุกมื้อนี้แล้วก็มีอยู่มีกิน มีใส่ทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะลากะครอบครัวลากะสิบ่ขอลืมพระคุณพ่อเด้อค่ะเด้อแล้วก็ลามีอย่างหนึ่งที่สิให้พ่อเป็นมันอาจสิเป็นสิ่งของที่แบบบ่หลายแต่ก็ให้มาด้วยใจเพราะว่าทุกปีก็ให้ทุกปีแม่นบ่พ่อปีนี้ก็ย้านพ่อว่าลืมพ่อละบ่จังซี้ลาบ่ได้ลืมเพียงแต่ว่าลาแค่คิดอยู่ว่าสิหาอิหยังให้ก็ขออนุญาตนะคะ
ว้าวอาดวันเกิดมียังไงพ่อเนาะนี่เนาะโอ้ว้าวว้าวอ่ามั โอ้ลูกสาว ในท้องให้พอ คำหนาคุ้นหลังเฮงๆปังๆเด้อลูกเด้อ อ่ะสู่ไปน้ำกัน น้ำพ่อน้ำแม่น้ำทีมงานน้ำองค์กรองค์ข้าพยพสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเออรวยแล้วรวยอีกเป็นที่รักของแฟนๆเออเป็นที่ฮักของ เอฟ ซี เออไปโดนๆเออเครื่องเครื่องหมายของคนดีนะครับนั่นก็คือความกตัญญูเนาะนะครับอ่าเพิ่นก็น่ารักมาก เสมอแต่ใดกับฝากถึงแฟนๆใส่เมืองแย่งกัน เออเอาดีใจ นะครับ แล้วก็ที่ขาดว่าได้ขอบคุณทุกแผนกแล้วครับผู้อยู่เบื้องหลังทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกแผนกเลยทั้งคอนวอยจอ แอล อี ดี พ่อครัวแม่ครัวแสงสีเสียงผู้ตั้งเวทีอาจารย์นักดนตรีปรบมือให้ตัวเองทุกๆคนเลยนะครับ ฤดูกาลหน้า นะครับที่จะมาถึงนี่ก็ขอให้ทุกคนสู่น้ำกันลุยน้ำกันเฮาต้องสู่น้ำกันแม่นบ่ครับ ใช่ ใช่ ใช่
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้พี่น้องถึงความรู้สึกของพี่น้องเมื่อคืนนี้ ตอนดูไลฟ์สดรู้สึกยังไงบ้างเนาะครับผมเนาะ อ่า หลายท่านหลายคนอาจจะบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ แต่เพิ่งเห็นคลิปนี้เนาะครับผมเนาะในคลิปของบ่าวอีสานก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ เบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่ นี่ล่ะพี่น้องคือจั่งบอสโจเพิ่นว่า เครื่องหมายของคนดีคือความกตัญญู อีหล่าน้อยเราไม่เคยลืมผู้ให้โอกาส ไม่เคยลืมผู้สร้าง เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วก็อบอุ่นหัวใจเนาะครับผมเนาะ ได้เห็นรอยยิ้มของทีมงาน ได้เห็นรอยยิ้มของทางบอสโจ ได้เห็นรอยยิ้มของทางแม่นุชนะของอีหล่าน้อยเรา อ่า บนเวทีก็มีน้อง YouTube และน้องลำเพลินด้วย ยิ่งอบอุ่นพี่น้อง ต้องบอกว่าของขวัญชิ้นนี้เนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเรานำมามอบให้บอสโจ อีหล่าน้อยเราเลือกด้วยตัวเองนะครับผมเนาะ เลือกมากับมือ ด้วยความตั้งใจที่จะซื้อของขวัญเนาะครับผมเนาะมาเซอร์ไพรส์อ่าพ่อเพิ่นอ่าในวันเกิดย้อนหลัง ซึ่งเมื่อวานนี้ทางพ่อเอกเองก็ได้ลงคลิปเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเราไปซื้อด้วยตัวเองไปเลือกด้วยตัวเองเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ทิ้งปริศนาพี่น้องทิ้งท้ายว่าของขวัญชิ้นนี้จะเป็นของใครจะนำไปเซอร์ไพรส์ใครกับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผมเนาะหลายท่านก็แสดงความคิดเห็นกันไป อ่าพี่หมอนอิงบ้างพ่อกรรชัยบ้างเนาะครับผมเนาะแล้วก็ทางบอสโจบ้างนะครับผมเนาะพี่น้องทายถืกกันบ่ว่าอีหล่าน้อยเฮาจะนำมาเซอร์ไพรส์ใครนะครับผมเนาะเมื่อวานนี้ที่อ่าพ่อเอกลงคลิปไปทั้งคลิปทางช่องเนาะครับผมเนาะอ่า YouTube แล้วก็คลิปทางคลิปเรียวทางเพจ ซึ่งวันนี้บ่าวอีสานเองก็ได้โพสต์เนาะครับผมเนาะรูปอีหล่าน้อยเฮาอยู่ร้านทองนั่นล่ะพี่น้องทาง Facebook คือกัน แล้วก็พอที่จะเดาออกเนาะครับผมเนาะพอที่จะเดาใจอีหล่าน้อยเฮาออกว่าอีหล่าน้อยเฮาต้องซื้อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อโจย้อนหลังอย่างแน่นอน เพราะลายที่อีหล่าน้อยเฮาเลือกเนาะครับผมเนาะเป็นลายที่ผู้ชายชอบใส่เป็นลายเรียบง่ายนะครับผมเนาะแล้วในฤดูกาลที่แล้วอีหล่าน้อยเฮากะเคยซื้อของขวัญให้บอสโจเป็นลายแบบนี้นะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็เลยพอที่จะเดาใจอีหล่าน้อยเฮาออก ว่าต้องนำมาเซอร์ไพรส์อ่าบอสโจอย่างแน่นอน พี่น้องล่ะพากันทายถูกกันบ่ก็ถือว่าภาพบรรยากาศเมื่อคืนเนาะครับผมเนาะเป็นไปอย่างม่วนซื่นโฮแซวล่ะพี่น้องแต่ก็มีช่วงหนึ่งเนาะครับผมเนาะที่ไฟดับทั้งโดมนะครับผมเนาะแต่บรรยากาศก็ยังเป็นไปด้วยความอบอุ่นเนาะครับผมเนาะเชื่อว่าเมื่อคืนนี้อ่าหลายๆคนได้เบิ่งไลฟ์สดและก็ได้ติดตามคลิปจากทางหลายๆช่องคือกัน ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด เครื่องหมายของคนดีคือความกตัญญู คือจั่งบอสโจเฮาว่าเนาะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้พี่น้องบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอเนาะพี่น้องการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราให้เกียรติลูกสาวเฮาเฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม